ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง เจ เอ อุดรนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ก็จะมาพาทุกคนลง Infinito นะ Challenge นะครับ เพื่อที่จะเอาพวก เอ่อ โทเค็นหรือว่าเหรียญต่างๆนะนะ ไปใช้ในการอัปเกรดอาวุธนะครับ วันเราลงได้วันละห้ารอบนะ เอามาดูกันแล้วกันนะ เรามาท้าชิงกันรอบที่เก้าแล้วกันไป ไปลุยกัน แหมลงทุกวันนะครับให้วันละห้ารอบเนาะ นะครับเนาะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือ เราต้องมีเคเอ่อเราต้องมีแคทแคทเธอรีนตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า Catherine เนี่ยจะเป็นตัวตึงของเรานั่นเองนะฮะ อ่ะทำไมถึงว่า Catherine จะเป็นตัวตึง Catherine จะเป็นตัวที่ทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับ
지 금
ด้วย skill
가 요?
ด้วย skill Diamond Spear แล้วก็ Vortex Shower นะ
이쪽?
ไปเราหาตัวบอสกันดีกว่า ตัวบอสน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับอ่าจริงๆด้วย อันดับแรกเลยนะครับ การที่เราจะผ่านได้ก็คือทำอย่างนี้ เดินเข้าไปหาบอสแล้วตีให้มันติดเขียวข้างบนหัว
지금
ตีเขียวข้างบนหัวเสร็จปุ๊บให้เรากดอะไรอ้าว <laughs> ให้เรากดนี่ครับ กด skill นะ กด skill นะครับ เอาไม่ติดให้อีก ดูนะฮะ กด skill ไปเสร็จปุ๊บ อ่าแตกเลย อ่าเป็นไงล่ะ <laughs> เนี่ยครับ เอ่อ คือทางด้านของ Catherine เนี่ยจะมี skill เขาเรียกว่าความขี้โกงของมันก็คือ มันจะมีการใช้ skill คู่กันก็คือถ้าสมมติว่ามันใช้เป็นอัพเป็น expert ขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อเราโจมตีแล้วมันมีสีเขียวๆบนหัว ไอ้สีม่วงๆบนหัว สีเขียวๆอะไรวะนะ สีม่วงๆบนหัวเนี่ยมันจะทำ damage แรงมากๆนะครับ เรียกว่าคูณแปดคูณเก้าคูณสิบกันเลยทีเดียวแหละนะ โอเค เดี๋ยวขออีกรอบนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมี skill ที่เขาเรียกว่า นี่ครับ นี่นี่ครับผม แต่สิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือ Psychic Sphere นะ
지 금
Psychic Sphere นะครับ
가요?
Psychic Sphere ก็คือลูกลูกกระสุนลูกกระสุนเวทนั่นเองที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ
지 금 가 요?
มาเดี๋ยวผมจะฆ่าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้เราต้องกดตัวตัว R นะครับ ดูนะ อ่านี่ได้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูนะ
지금 가요?
เห็นไหมทีเดียวแตกเลยไป <laughs> เข้ามานี้เลยนะครับ วิธีการลง Infinito แบบแบบแบบเร็วๆนะ ใช้คำว่าแบบเร็วๆนะครับเป็นไงแป๊บเดียวก็จบแล้ว เอาเดี๋ยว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 ก่อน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 เดี๋ยวก็เก็บเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อนลืมเก็บเหรียญนะรอบแรกก็ลืมเก็บนะให้ตายเถอะ ลืมเอาน้องหมูเก็บให้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับไปเราไปรอบที่สามกันเถอะครับไปชิงรอบที่สามกันต่อ อ่าผมเคยผ่านรอบหนึ่งแล้วไงรอบนี้มันก็เลยดูง่ายขึ้นนิดนึงมา ไปกันต่อ
알았어요.
เหมือนเดิมให้เราใช้ skill Dream of Doll ขึ้นมาก่อนนะครับ
알았 어요.
ปึ๊บ แล้วเราเข้าไปตีบอสแหมเราหาก่อนนะนี่นี่นี่
알 았어 요.
เห็นไหมมันอยู่ตรงนั้นนะครับเรากดเข้าไปตีมัน เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีม่วงๆบนหัว อ่านี้ได้แล้ว แล้วก็แล้วก็รอให้มันมาตรงนี้
이 쪽?
นี่นี่นี่ แค่นี้เรียบร้อย เสร็จแล้ว อ่าไม่ตายนะ ไม่เป็นไร ตีไปสองสามดอกก็น่าจะได้แล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วครับ สอง skill นี้นะ เสร็จแล้ว นี่จบแล้วครับ <laughs> ง่ายเนาะ ง่ายไหม เนี่ยครับ เรียกได้ว่านี่คือ Catherine the แบกอย่างแท้จริงนะทุกคน เอาไปกันต่อครับ น่าจะ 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 น่าจะใกล้จบแล้วล่ะนะ นะครับ ไปด่านต่อไปนะครับ ไปด่านที่ไปท้าชิงรอบที่สิบสองไป ไปรุยกันดู เอาจนกว่าเราจะไม่ไหวนะครับ มาดูนะ อันนี้ตรงกลาง
이 쪽?
โอเค เราไปตรงกลางนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้เหมือนเดิมเล่นตัวเดียวเหมือนเดิมก็คือเล่นแคทตัวเดียว
알 았어
ให้แคทเดินไปชนบอสตัวเดียวเลยก็ได้นะครับ ตัวอื่นเอามาแค่ประดับไปเฉย
지 금 가요?
หามอน อันนี้เราต้องหามอนนะ
지금
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
가 요?
เดินไปหามอนครับ
알았어요.
ตัวอะไรวะนะ โอเค ผมจะใช้เป็น skill ให้มันติดขึ้นบนหัวแล้วก็ใส่ skill ลงพื้น ต่อด้วย skill ที่สอง นี่เสร็จแล้วครับ <laughs> นะฮะ นี่คือ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโกง <laughs> อ่า Catherine เป็น the แบกนะครับ ตอนแรกก็ผ่านยากเหมือนกันนะ ตอนนี้ยังไม่ expert นะ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือ Catherine นะครับที่ expert แล้วนะฮะ มันจะผ่านได้ง่ายมากๆเลยนะครับ นะฮะ อ่ะครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปครั้งสุดท้ายกันเนาะ น่าจะง่ายกว่าเดิมเนาะ ไป มา อีกสักครั้งแล้วกันเนาะ
지금
นี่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  คุณคอยดูนะ ให้คุณทุกครั้งที่ลงดันบอสนะครับ หรือว่า Infernito นะ Infinito นะครับ อ่ะมันเดินมาแล้วนะ ต้องฆ่าแล้วล่ะ
알았어 요.
อ่าโอเคเรียบร้อย ใส่ skill ลงพื้น อ่า แล้วต่อด้วยเดินอ้อมนิดนึง กด skill สองปึ๊บ อ่า จบครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การจบเอ่อดันห้าวันนะฮะ จบแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ
알았어 요.
สำหรับน่าจะเป็น Infernito นะ Infernito นะครับ ผ่านง่ายๆนะครับ ด้วยการมี Catherine นะฮะ นะโอเค จบแล้วครับ ใช้หมดแล้วนะฮะ ยุติการสนทนาแล้วก็กลับไปที่ Bounty Hunter เอ่อ Bounty Hunter Guild นะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการลง Infernito แบบ easy easy นะ ด้วยการมีตัวเดียวก็คือตัวนี้ แคซี่นั่นเองนะครับ หรือว่า Catherine นะครับ Catherine อินนะ นี่ ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ พาคุณจบได้ยัน จบห้ารอบได้สบายๆนะครับสำหรับ Catherine อินนะครับ ไว้เจอกันใหม่ stream หน้า เอ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ